สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 นะคะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทำแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนหน้านั้นไปแล้วนะคะ ในเรื่องของส่วนประกอบของพืช ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องของหน้าที่หลักๆของพืชนะคะ พืชแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะและสีที่แตกต่างกัน แต่ส่วนประกอบที่พืชส่วนใหญ่มีเหมือนกัน นั่นก็คือมีอะไรบ้างคะ มีรากเห็นไหมคะ มีลำต้น มีใบและมีดอก ผลและเมล็ดนะคะ ส่วนประกอบเหล่านี้อาจมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะคะทีนี้เขาบอกว่าลองเปรียบเทียบนะคะ พืชทั้งหมดทั้ง3ชนิด ก็คือมีอะไรบ้าง มีถั่ว มีมะพร้าว แล้วก็มีมะเขือเทศนักเรียนมาดูอันนี้เรามาเรียนทีละอย่างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นถั่วนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าต้นถั่วเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่มีอายุระยะสั้นนะคะ พืช ในต้นถั่วนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่า ต้นถั่วนี้ ในต้นถั่วนี้ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฝักนะคะ แต่ข้างในนี้เขาจะมี เมล็ดข้างในย่อยๆมีประมาณ5นะคะ มีประมาณ5เมล็ดนะคะ ถั่วเป็นพืชระยะสั้น นักเรียนสังเกตใบนะคะ ใบเขาจะมีเส้นกลางใบออกมานะคะ ถั่วเนี่ย ในส่วนของรากของเขานะคะ ต้นถั่วจะมีรากที่เป็นรากฝอยนะคะ รากฝอยเพราะว่าเป็นพืชระยะสั้นนะคะ นั่นเอง อันนี้คือเขาเรียกว่าต้นทั้งหมดทั้งมวลนี่เขาเรียกว่าต้นถั่วนะคะมาพิจารณาอันที่สองนักเรียนเคยเห็นไหมคะ บางคนบอกว่าคุณครูขาอันนี้คือต้นมะพร้าว ถูกต้องค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นมะพร้าว นักเรียนสังเกตใบ ของต้นมะพร้าวไหมคะ แต่ละกิ่งของเขาจะมีส่วนประกอบย่อยของแต่ละใบที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าต้นมะพร้าวจะมีลำต้นที่ตั้งตรง นะคะ นักเรียนจะเห็นต้นมะพร้าวได้ที่ไหนคะ ที่ชายทะเลใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าลูกมะพร้าว เห็นไหมคะ ลูกมะพร้าว1ลูกนะคะ เท่ากับ1ผลนั่นเองนะคะ ส่วนมากมะพร้าวเขาจะเรียกเป็นลูกนะคะ ทีนี้นักเรียน ลองทายสิคะว่าต้นมะพร้าวเนี่ยเขามีรากฝอยหรือว่ารากแก้ว ต้นมะพร้าวที่นักเรียนเห็นจะเป็น ต้นที่มีรากแก้ว เพราะอะไรถึงมีรากแก้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรายละเอียดเรื่องของรากกันอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นมะพร้าวมีรากแก้วเนื่องจากว่าเป็นพืช ที่มีอายุ ยาวนานนะคะ มีอายุยาวนาน รากของเขาก็เลยเป็นรากแก้ว ซึ่งรากจะอยู่ในใต้ดินนะคะ ต่อไปเป็นต้นอะไรคะ นักเรียนเคยเห็นต้นไหม อันนี้เขาเรียกว่าต้นมะเขือเทศ นักเรียนเห็นไหมคะ ต้นมะเขือเทศจะเป็นพืชระยะสั้น เพราะฉะนั้นรากของเขาจึงเป็นรากฝอยนักเรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเนี่ย ข้างในมะเขือเทศเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจริงๆเนี่ยหนึ่งลูกของมะเขือเทศเนี่ยมันจะมีเมล็ดข้างในเล็กๆเล็กๆนะคะ ข้างในเล็กๆทีนี้คุณครูจะทบทวนนิดนึงเมื่อวันก่อนที่ครูพูดเรื่องพริกใช่ไหมคะพริกจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดนะคะแต่ข้างในเม็ดของพริกเขาเรียกว่าเมล็ด นะคะเพราะฉะนั้น คลิปที่แล้วอาจจะ พูด ผิดพลาดบ้างแต่ว่าคลิปนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งต้นพริกนี้นะคะหนึ่งลูกของอะไรคะของมะเขือเทศจะมีเมล็ดเล็กๆข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าใบแตกต่างกันไหมคะ ใบของต้นมะเขือเทศก็จะเป็นแฉกนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนของต้นมะเขือเทศนักเรียนเปิดไปหน้าที่49มาดูหน้า49ค่ะส่วนประกอบของพืชนะคะ ได้แก่รากลำต้นใบดอกผลและก็เมล็ด ส่วนแต่ละส่วนประกอบจะมีลักษณะที่สัมพันธ์กับหน้าที่และการดำรงชีวิตเอานักเรียนมาดูสิคะรากเนี้ย อันนี้ส่วนอันนี้นักเรียนสังเกตนะคะรากนี้เขาเรียกว่ารากแก้ว คุณครูจะทำไมถึงเป็นรากแก้วคะคุณครูเพราะว่าส่วนของรากแก้วเขาจะมีลักษณะที่ ตรงกลางจะ ใหญ่และก็หนา แล้วก็แข็งแรงถึงจะเป็นรากแก้วถ้าเป็นรากฝอยจะไม่มีบริเวณนี้นะคะจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะอันนี้เขาเรียกว่ารากแก้วนะคะส่วนประกอบส่วนนี้ก็คือรากจะเรียวยาวและแตกแขนงเป็นรากเล็กๆลงใต้ดิน หน้าที่ของรากคืออะไร หน้าที่ก็คือยึดลำต้นให้ตั้งตรง ดูดน้ำและก็ ธาตุอาหารจากดินนะคะอันนี้คือหน้าที่ของรากมาดูต่อไป ส่วนประกอบที่2ก็คือส่วนประกอบของลำต้นนะคะลักษณะทรงกระบอกตั้งตรงมีกิ่งก้านแผ่ออกนะคะลำต้นส่วนใหญ่อยู่บนพื้นดิน หน้าที่ก็คือชูกิ่งก้านใบและดอก ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของ ลำต้นนะคะนักเรียนต้องบอกได้นะคะ ต่อไปส่วนประกอบที่3เขาเรียกว่าใบ ส่วนประกอบที่3เขาเรียกว่าใบนะคะ ลักษณะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว มีเส้นใบต่อจากก้านแล้วก็ใบ เห็นไหมคะ เขาจะมีตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าโคนของใบนะคะ หน้าที่หลักๆของใบก็คือทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบที่1คือราก ส่วนประกอบที่2คือลำต้น และส่วนประกอบที่3ก็คือใบนั่นเองอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูสิคะ ส่วนประกอบต่อไปเปิดหน้าที่50ค่ะ นักเรียนเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเรียนพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนดูต่อไปดอก ส่วนประกอบที่4เขาเรียกว่าดอกนะคะ ส่วนประกอบที่4เขาเรียกว่าดอก มีลักษณะมีสี เช่นอาจจะเป็นสีชมพู สีขาว สีเหลืองนะคะ รูปร่างต่างๆ บางชนิดมีกลิ่น บางชนิดไม่มีกลิ่นนะคะ หน้าที่หลักๆของดอกทำหน้าที่อะไรคะนักเรียน ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นักเรียนว่าคุณครูคะดอกนี่รวมทั้งหมดไหม ดอกคือรวมทั้งหมด แต่ส่วนของดอกที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ก็คือเกสรตัวนี้นะคะ เกสรตัวนี้ที่มีสีเหลืองๆนะคะ คือใช้ในการสืบพันธุ์ แต่รวมๆทั้งหมดหน้าที่ของดอกก็คือใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองมาดู ส่วนประกอบสุดท้ายก็คืออะไรคะ ส่วนประกอบของผลและก็เมล็ดนะคะอันนี้นักเรียนเห็นไหมคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือเขาเรียกว่าแอปเปิลใช่ไหมคะ ผลของแอปเปิลทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกว่าผล แต่สิ่งเล็กๆที่อยู่ในผลเขาเรียกว่าอะไรคะ ที่เรียกว่าเมล็ดนั่นเองนะคะลักษณะเขาบอกว่ามีเปลือกนะคะ มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ด บางชนิดมีเมล็ดเดียว บางชนิดมีหลายเมล็ดนะคะ หน้าที่หลักๆของผลและเมล็ดก็คือ บางชนิดรับประทานได้ อย่างเช่นแอปเปิลที่นักเรียนเห็นเนี่ยสามารถที่จะนำไปรับประทานได้ใช่ไหมคะ ผลบางชนิดรับประทานไม่ได้นะคะ เมล็ดเมื่อนำไปเพาะสามารถเงาะ สามารถที่จะอะไรคะ ไม่ใช่ สามารถที่จะงอกนะคะ เป็นต้นใหม่ได้นะคะ อันนี้คือส่วนประกอบหลักๆของพืชถ้างั้นนักเรียนมาสรุปพร้อมกันสิคะ ส่วนประกอบพูดพร้อมกันแล้วค่ะ ส่วนประกอบที่1คืออะไรคะ รากค่ะ ส่วนประกอบที่2คือลำต้น ถูกต้องไหมคะ ส่วนประกอบที่3คือใบ และส่วนประกอบที่ 4 คืออะไรคะ คือดอก และส่วนประกอบที่ 5 ก็คือผล แล้วก็อะไรคะ เมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของพืชนะคะ ขอให้นักเรียนนำไปทบทวนบทเรียนอ่านซ้ำอีกครั้งหลังจากที่ได้เรียนรู้กับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูมาขอสอนเรื่องของส่วนประกอบของพืชนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะนักเรียน